สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ นี่เราก็อยู่ที่สูตรหวยฮานอยนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ อ่าเราก็ทราบผลฮานอยกันแล้วนะคะ ค่ะก็ เพื่อนๆท่านใดที่ตามสูตรอยู่ก็จะเห็นเลขในวันนี้นะคะ ที่เราทำคำนวณกันไปนะคะ กับผลฮานอยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมา ดูเลขกันนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ เราจะมาดูเลขกันนะคะ ที่เรา คำนวณกันไปในวันที่สิบสองนะคะ ผลที่ออกนะคะ ก็ออกกันที่ข้างบน แปดเก้าศูนย์นะคะ ข้างล่าง ศูนย์แปดนะคะ แอดก็ให้เพื่อนๆในสายศูนย์ ก็จะมีศูนย์หก ศูนย์เจ็ดแอดไม่ได้ให้เพื่อนๆที่ศูนย์แปดกับศูนย์เก้านะคะ ขออภัยนะคะเพื่อนๆมาเข้าในชุดศูนย์นะคะ แอดกับบอกกับเพื่อนๆไปในเมื่อวานว่าศูนย์ไม่น่ามานะคะ เพราะว่า แต่ว่าในสูตรแอดก็ยังพูดอยู่นะคะ ว่าคำนวณติดศูนย์อยู่ทุกงวดเลยนะคะ งวดที่แล้วก็ติดคำนวณศูนย์งวดนี้ก็ติดคำนวณศูนย์นะคะ แอดก็เลย ให้เพื่อนเพื่อนลองศูนย์นะคะ ถ้าเพื่อนๆฟังกันอยู่เมื่อวานก็จะทราบนะคะ ว่าแอดให้เพื่อนๆลอง อ่าเด่นในสายหกกับเจ็ด แปดใช่ไหมคะให้เน้นหกกับเจ็ดส่วนสายรองแอดให้เพื่อนๆที่เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า แอดก็เลยบอกว่า อ่า ให้เน้นหนึ่งกับห้าใช่ไหมคะแต่ว่าให้ติดกันอยู่ที่เก้ากับศูนย์ด้วย ก็ เผื่อไว้นะคะก็มาเข้าที่ชุดศูนย์กันนะคะ ก็ ถูกลองวิ่งไปนะคะที่ศูนย์นะคะ ส่วนในคู่ชุดนะคะก็เข้ากันที่ ชุดนี้นะคะ บนและล่างเลยนะคะ แอดเสียใจมากเลยนะคะเสียดายเสียใจมากเลยค่ะไม่ได้ให้เพื่อนๆในชุดนี้ไปกับเพื่อนๆนะคะ ขออภัยอภัยนะคะเพื่อนๆ แอดไม่ได้ให้ในชุดศูนย์แปด ศูนย์เก้านะคะ เข้าทั้งบนและล่างเลยนะคะชุดนี้ เฮงกันเลยนะคะ ค่ะ เราก็ถูกกันไปอีกหนึ่งงวดนะคะ ในเลขคู่ชุดนะคะ เมื่อวานเราถูกคู่ชุดกันที่ห้าเจ็ดวันนี้เรามาถูกศูนย์แปด ศูนย์เก้าบนและล่างเลยนะคะ เราจะมาคำนวณกันต่อในวันที่สิบสามนะคะ แอดก็ ให้ในไลน์ด้วยนะคะ ในไลน์ในไลน์อ่ากลุ่มไลน์นะคะกลุ่มหวยไลน์แอดก็ให้เลข คำนวณไว้นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจแอดเข้าไปหาในไลน์ได้นะคะ ในไลน์แอดนะคะเป็นไลน์ส่วนตัวของกลุ่ม หวยนะคะ แอดก็ได้ทำการเปิดกลุ่มหวยไว้นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจแอดก็จะทิ้งแอดไลน์ไว้ให้กับเพื่อนๆนะคะ อ่านี่เราจะมาคุยกันในเรื่องสูตรกันต่อนะคะ อ่า นี่เราใช้ในสูตรนี้กันนะคะในการคำนวณ สองบวกหนึ่ง เท่ากับสามนะคะ สี่ห้านะคะ ห้าบวกห้านะคะ ก็จะได้เป็นศูนย์ หนึ่งสองสามนะคะ อ่า ศูนย์ยังอยู่นะคะ แต่ ไปอยู่ที่ชุดอื่นกันนะคะตอนนี้ ไม่มีติดเก้ากันเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวแอดจะ เราบวกแต้มกันมาตลอดนะคะศูนย์ เก้า แปด เจ็ด อันนี้แอดก็มาหก เจ็ด แปด เก้าใช่ไหมคะ อ่ะเราจะลองกันในสูตรนี้กันก่อนนะคะ โอเค เรามาจับคู่ชุดกันเลยนะคะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง และสามสามนะคะ คู่ชุดที่สี่นะคะสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สามนะคะ คู่ชุดที่ห้านะคะห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามนะคะ ในการคำนวณสูตรตัวเลขบางทีก็อาจจะไม่ได้ต่อเนื่องกันนะคะ อย่างงวดนี้นะคะ ก็ยังแหวกมาเป็นที่ชุดศูนย์ได้เลยนะคะเพื่อนๆ ออกที่หนึ่งหนึ่งหกข้างล่างห้าเจ็ดก็มาโผล่ที่แปดเก้าศูนย์และศูนย์แปดเลยนะคะ แต่แอดจะให้เพื่อนๆในสายวิ่งกันก่อนนะคะ และลองนะคะ เราจะไปดูในสายวิ่งกันนะคะว่าเราจะให้วิ่งอะไรกันนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะ รองนะคะ สาม สี่ ห้านะคะ แอดจะให้เพื่อนๆติดกันที่ในสาย แปดนะคะ อ่า นี่จะเป็นตัวกันนะคะ ตัวรองนะคะ ส่วนตัวเด่นเราจะเล่นกันในชุดนี้กันนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง เราจะเล่นกันในสายศูนย์นะคะ ที่ติด ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ นะคะ ในสายสองนะคะ สาม สอง สี่ สอง โทษนะคะ มือโดน สาม สอง สาม สอง สี่ สอง นะคะ ห้า สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชุดนะคะ เจ็ดชุดนะคะ เจ็ดชุดเหมือนเดิมที่เราจะเล่นกันก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดชุดนะคะ แอดจะให้เพื่อนๆเล่นกันในสาย ศูนย์นะคะ สายสองนะคะ ส่วนรองนะคะ แอดจะให้เพื่อนๆลองกันที่ สี่ แปดนะคะ สี่ แปด ติดแปดไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าในสูตรคำนวณมันยังไม่มีแปดนะคะ อ่า เราจะติดแปดกันไว้นะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะคะ กับสูตรฮานอยวันที่สิบสองนะคะ อ่า วันที่สิบสามนะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ แอดก็ฝากเพื่อนๆนะคะ อ่า ติดตามช่องนะคะ หวยเด็ดหวยดังนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินในการคำนวณสูตรนะคะ อ่า ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ท่านใด อ่า ถูกแล้วมีโชคมีลาภก็ ฝากเพื่อนๆนะคะ สนับสนุนช่องได้ที่นี่เลยนะคะ แอดก็ไม่ได้เรียกเก็บช่องอะไรนะคะ เรียก ไม่ได้เรียกเงินเข้าช่องเข้าอะไรนะคะ แอดก็มาทำให้คำนวณสูตรให้ฟรีนะคะ แต่ก็ขอแค่เพื่อนๆสนับสนุนนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจกับแอดในการคำนวณสูตรนะคะ ค่ะ ขอขอบคุณเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ